สวัสดีครับทุกคนผมเดียเซอร์ ใครที่กำลังคิดจะซื้อนะครับหรือว่าเล็งๆทีวีรุ่นใหม่อยู่เนี่ยวันนี้ผมก็มี แปด เรื่องนะครับที่คุณต้องรู้ก่อนซื้อทีวีรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม มาฝากกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับความละเอียดขั้นต่ำต้อง สี่ เค ยุคนี้นะครับเป็นยุคของทีวีความละเอียด สี่ เค ใครที่กำลังเล็งขนาดแบบ ห้าสิบ นิ้วขึ้นไปนะครับอันนี้ผมไม่ห่วงเลยเพราะว่าทีวีในปัจจุบันนี้นะเป็นทีวีความละเอียด สี่ เค กันหมดแล้วนะครับแต่ว่าคนที่เล็งนะรุ่นขนาด ห้าสิบ นิ้วลงมานะครับโดยเฉพาะไซส์ขนาดประมาณ สี่สิบ นิ้วเนี่ยอันนี้เราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าตัวที่เราเล็งเอาไว้เนี่ยเป็น Full เอช ดี ที วี หรือว่า โฟร์ เค ที วี นะครับเพราะว่าทั้งสองขนาดความละเอียดเนี่ยมันห่างกันไม่มากครับอย่างตัวที่ผมไปดูมานะไซส์ประมาณแบบ สี่สิบ นิ้วนะครับราคานะครับเขาขายอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทบวกลบนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นความละเอียด สี่ เค เนี่ยราคาของเขาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกช่องว่างประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทเนี่ยผมก็อยากจะให้ทุกคนนะเพิ่มเงินไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับเอาตัว โฟร์ เค ที วี ดีกว่านะครับเพราะว่าตัว โฟร์ เค เนี่ยนอกจากจะเป็นความละเอียดสูงขึ้นแล้วนะครับมันยังจะมีแบบพวกแอป Smart ที วี ต่างๆเนี่ยอย่างเช่น Netflix YouTube เนี่ยเราไปดูหนังแบบ โฟร์ เค ได้เลยครับ สอง เลือกขนาดเท่าไหร่ดี การเลือกขนาดของทีวีนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกันเพราะว่าขนาดของทีวีที่เราเลือกเนี่ยมันควรจะสัมพันธ์กันนะครับกับระยะการรับชมของเราระยะการรับชมคืออะไรมันก็คือจุดที่เราใช้วางทีวีนะครับกับจุดที่เรานั่งดูทีวีนั่นเองซึ่งระยะห่างพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีขนาดที่เหมาะสมกันอยู่นะครับ อย่าง โฟร์ เค ที วี ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วเนี่ยระยะการรับชมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ ส่วน หกสิบ นิ้วนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตร คือถ้าเราไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณนะครับผมก็ขอแนะนำให้เพิ่มขนาดจากระยะที่เหมาะสมเนี่ยไปสักหนึ่งสเต็ปเพื่อป้องกันอาการจอหดนะครับแบบดูดูทีวีไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมจอมันเล็กจัง สาม โอ แอล อี ดี ที วี ไม่ได้มีแค่ LG พูดถึง โอ แอล อี ดี ที วี นะครับหลายคนคงจะคิดถึงแบรนด์ LG เป็นหลักแต่ว่าทุกวันนี้นะครับก็มีคู่แข่งอย่างเพื่อนร่วมชาตินะซึ่งก็คือ Samsung นะครับเขาก็ทำ โอ แอล อี ดี ที วี เนี่ยออกมาแข่งนะครับออกมาสู้กันบ้างแล้ว ซึ่ง โอ แอล อี ดี ที วี ของเขาเนี่ยก็จะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาใช้แบบเทคโนโลยี Quantum Dot นะครับเข้ามาเสริมด้วย อย่างในทุกวันนี้นะครับก็จะมีรุ่น เอส เก้าห้า บี นะครับที่วางขายกันอยู่ในปัจจุบันทั้งสองแบรนด์เนี่ยก็เป็น โอ แอล อี ดี ที วี เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันอยู่นะครับเพราะว่าโครงสร้างของทีวีของเขาเนี่ยมีความต่างกันครับ อย่าง Samsung นะครับโครงสร้างของเขาเนี่ยก็จะใช้เป็น โอ แอล อี ดี สีน้ำเงินนะครับยิงผ่านชั้น Quantum Dot Layer สีแดงกับสีเขียว ส่วนทาง LG เนี่ยเขาก็จะใช้เป็น โอ แอล อี ดี สีขาวนะครับยิงผ่านชั้น Color Filter สีแดงเขียวแล้วก็น้ำเงิน ด้วยโครงสร้างของทีวีที่แตกต่างกันเนี่ยทำให้ภาพที่ได้นะครับจึงมีความต่างกันด้วย ดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอา LG หรือว่าจะเอา Samsung ดีเนี่ยผมขอแนะนำนะครับให้ลองไปดูภาพตัวจริงที่หน้าร้านนะครับว่าเราถูกใจถูกสไตล์ภาพของแบรนด์ไหนครับ สี่ แอล อี ดี ที วี มีหลายระดับ แอล อี ดี ที วี ที่วางขายกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็สามารถแบ่งออกมาได้เป็น สาม ระดับใหญ่ๆด้วยกันนะครับ อย่างแรก แอล อี ดี ที วี ระดับเริ่มต้น ช่วงราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทบวกลบนะครับ ทีวีพวกนี้เนี่ยก็จะควบคุมการหรี่แสงนะครับ หรือว่า local dimming เนี่ยไม่ได้นะ หรือว่ารุ่นไหนที่ทำได้เนี่ยก็จะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยการเห็นแสงลอดจึงเป็นเรื่องปกติ พวก แอล อี ดี ที วี ระดับเริ่มต้นเนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็น สอง แบบใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ตามโครงสร้างการวางหลอด backlight แบบแรกนะครับ Direct แอล อี ดี ที่จะวางหลอด backlight นะอยู่ที่ด้านหลังนะครับ แบบกระจายห่างๆกัน ส่วนแบบที่สองนะครับก็คือ Edge แอล อี ดี ที่จะวางหลอด backlight นะครับตามขอบตามมุมของตัวจอทีวีครับ ถัดมานะครับเป็น แอล อี ดี ที วี ระดับกลางค่อนสูง ช่วงราคาประมาณ สามหมื่น บาทบวกลบนะครับทีวีพวกนี้เนี่ยเขาก็จะวางหลอด backlight แบบ Full Array เลยนะครับ แบบเต็มแผงหลังจอเลย การวางของเขาเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับแบบ Direct แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าตัวหลอด backlight หรือว่าหลอด แอล อี ดี ของเขาเนี่ยจะมีความถี่มากกว่านะครับ แล้วก็มีจำนวนมากกว่าด้วย ดังนั้นนะครับทีวีประเภทนี้เนี่ยจึงสามารถควบคุมหลอดไฟ backlight แบบเป็นกลุ่มๆได้นะ หรือที่เราเรียกกันว่า local dimming นั่นเองทำให้ตัวทีวีเนี่ยสามารถควบคุมระดับสีดำได้ดีกว่านะครับ ความสว่างก็สูงกว่าด้วย ทำให้เวลาเราดูหนังเนี่ยพวกแสงสีต่างๆนะจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สุดท้ายนะครับเป็น Mini แอล อี ดี ที วี ระดับท็อปสุดบนสุดของวงการ ช่วงราคาอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทบวกลบนะครับ ทีวีประเภทนี้เนี่ยราคาของเขาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยก็สุดอยู่เหมือนกัน การวางโครงสร้างหลอด backlight ของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว Full Array เลยครับ เพียงแต่ว่าหลอด backlight ของเขาเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่ามากเลยนะ พอตัวหลอด แอล อี ดี มีขนาดเล็กลงแล้วเนี่ยทำให้เขาวางตัวหลอดไฟนะครับได้เยอะกว่าได้ถี่กว่า จึงสามารถทำ local dimming เนี่ยได้ละเอียดกว่าครับ จนถึงในระดับที่ใกล้เคียงกับ โอ แอล อี ดี ที วี เลย ส่วนความสว่างเนี่ยก็ยังสูงด้วยนะครับ แบบแตะหลัก สามพัน นิตเลยนะ ตัวทีวีนะครับจึงสามารถที่จะสู้แสงภายนอกได้ดีเวลาดูหนัง เอช ดี อาร์ เนี่ยก็จะยิ่งเจิดจรัสครับ ห้า ระบบปฏิบัติการ ระบบปฏิบัติการนะครับหรือว่า โอ เอส ที่มีอยู่ในทีวีปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น สาม ตัวหลักๆด้วยกันนะครับ ก็ได้แก่ หนึ่ง นะ Android ที วี หรือว่า Google ที วี สอง นะครับก็เป็นตัว LG Web โอ เอส นะครับ แล้วก็ สาม นะครับก็เป็นตัว Hisense โอ เอส แต่ก่อนนะครับพวก จี ยู ไอ หรือว่า Graphic User Interface ของแต่ละแบบเนี่ยมันก็จะมีความต่างกันบ้างครับ แต่ว่าทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น Android ที วี หรือว่า WebOS หรือว่า Tizen โอ เอส เนี่ยก็จะมีความเหมือนหรือว่าคล้ายคลึงกันมากเลยครับ คือเขาจะเน้นการแสดงผลแบบเต็มจอ แล้วก็เน้นการดึงเนื้อหาคอนเทนต์วิดีโอเนี่ยมาให้ผู้ใช้นะครับมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ความเหมือนแบบนี้เนี่ยมันก็จะมีความต่างกันอยู่ครับ อย่าง Android ที วี หรือว่า Google ที วี เนี่ยก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่แอปเยอะ แล้วก็มักจะมีแอปใหม่ๆนะครับเข้ามาก่อนชาวบ้านเสมอเลย อย่างก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีตัวแอป Disney Plus Hotstar นะครับเข้ามา แล้วก็ส่วนเมนูการตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละแบรนด์นะครับ เพราะว่าทางผู้ผลิตที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ Android ที วี มาเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งเมนูส่วนอื่นๆเองได้ครับ ฉะนั้นนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจไปนะว่าเวลาที่เราไปเล่นทีวีที่หน้าร้านเนี่ยเห็นเป็น Android ที วี เหมือนกัน แต่ว่าทำไมเมนูการตั้งค่าถึงได้ต่างกัน ส่วน WebOS นะครับก็จะมีจุดเด่นอยู่ที่ Magic Remote ใช้ง่ายแล้วก็คล่องมาก ทำงานได้ไม่ต่างอะไรกับ Air Mouse เลย เวลาที่เราจะสั่งงานเนี่ยก็แค่ลากๆแล้วก็กดเท่านั้นเอง ไม่ต้องมากดปุ่ม Navigator นะครับทีละปุ่มเนี่ยให้เสียเวลา สุดท้ายนะครับเป็น Tizen โอ เอส เจ้านี้เนี่ยก็เด่นที่รีโมทเหมือนกันครับ ตัว One Remote ของเขาเนี่ยไม่ต้องใช้ถ่านนะ สามารถชาร์จไฟได้จากพลังงานธรรมชาติอย่างพวกแสงอาทิตย์ หรือว่าคลื่นไมโครเวฟจากเราเตอร์เนี่ยก็ได้เหมือนกัน หรือว่าใครไม่สะดวกนะครับ อยากเอารวดเร็วก็สามารถชาร์จไฟผ่านทาง ยู เอส บี Type C เนี่ยก็ได้ เรียกได้ว่าช่วยลดโลกร้อนนะครับ ประหยัดพลังงาน หก ดูภาพด้วยตาตัวเอง ทดลองเล่นของจริง พอเราเลือกรุ่นในใจได้แล้วเนี่ย ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ หาเวลาไปลองเล่นตัวจริงที่หน้าร้านดูนะครับ เพราะว่ามีบ่อยครั้งเลยเนี่ย รุ่นที่เราเลือกไว้นะ ไปลองเล่นไปดูภาพตัวจริงแล้วเนี่ย ดันไม่ชอบซะอย่างนั้นนะครับ ดันไปเลือกอีกรุ่นหนึ่งแทน เพราะฉะนั้นนะ ก็ถ้าใครมีเวลานะครับ ก็อยากจะให้ลองหาเวลาไปลองเล่นตัวจริงกันนะ เจ็ด การรับประกัน ปัจจุบันนี้นะครับ ทีวีแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีระยะเวลาการรับประกันที่แตกต่างกันนะครับ บางรุ่น หนึ่ง ปี บางรุ่น สอง ปี บางรุ่น สาม ปี นานถึง ห้า ปีเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนนะลองตรวจเช็คนะครับกับทางพนักงานกับทางหน้าร้านดูนะครับว่าทีวีของเราเนี่ยมีระยะเวลาการรับประกันเนี่ยที่เท่าไหร่นะครับ บางรุ่นเนี่ยก็อาจจะมีแบบ Premium Service นะมีเข้ามาบริการถึงบ้านเนี่ยก็มีเหมือนกันครับ แปด โปรโมชั่น ก่อนที่เราจะไปจ่ายเงินซื้อสินค้านะครับ ผมก็อยากจะให้ทุกคนลองตรวจสอบเช็คโปรโมชั่นกันให้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ โดยเฉพาะออนไลน์เนี่ย โอ้โห ผมเห็นช่วงนี้นี่ร้อนแรงมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราเจอพวกเทศกาลนะ หนึ่ง เดือนหนึ่ง สอง เดือนสอง หรือว่า สิบเอ็ด เดือนสิบเอ็ด อะไรแบบนี้นะ มันจะมีแบบพวกคูปองส่วนลดต่างๆนะครับ มาให้เราใช้กันอย่างมากมายเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องตาไวมือไวกันหน่อยนะครับ เก็บคูปองให้ได้แล้วเราก็จะได้ทีวีที่เราถูกใจแถมราคาเนี่ยยังเป็นมิตรอีกด้วยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือ แปด เรื่องที่คุณต้องรู้นะก่อนซื้อทีวีรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะกับทุกคนที่กำลังจะหาทีวีรุ่นใหม่อยู่ ถ้าชอบคลิปนี้นะ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ พร้อมกับ Subscribe นะ Channel LCDTVTHAILAND ของเราเนี่ยเอาไว้ด้วยนะครับ